สบายดีพี่น้องสบายดีเบอร์สุขสุขคนมานี่กะบ่มี่ยังลายพี่น้องเลยมาถ่ายคดนปลูกพักปลูกเกพชร <c oughs> พักกินอยู่ไก่ก,กันเนี่เนะไก่กับเพื่อนสะพอนี่บ่ร์กเลยพี่น้องเนี่ยชวนจะมีคนเห็ดเลย ปลูกก็ม no. ีคนปลูกยานแต่ม im ันบอเป็นเนาะเออยานแต่มันบอเป็นข nope ังกระถิ่นสำลันเป่งโุเนาะงงน่อยก็ได้เลยมะพริกอันนั้นะมะพริกแบบใส่ตั้มมะหุงเราได้ปลูกมาบอกมีเบีอามันเบี้ยมันก็หาที่พันผมได้มะพริกขนาดนี้เขาอ่ะอืม แพงมันยามนี่มันอึดมักริกยดากัปลูกผักสบดีิดองมัคุคุมมักผิอยลสบดีคือาขามือจิบบานได้พักผอมถ้านี่ผัดปลูกมักเพชรเฉพาะน่ะปุ่นนองเลยปลูกมักพ็ดปูกมันมีแต่ใบ ขันผมเป็นมะา <laughs> ขั้นมะเขือพอได้พอได้นนนนกินยุ่มะเขือเี้มาขาัวนกเรือนี้บม่มี่มะพริกเครือเนะาะต้นมะพริกเครือมะพริกหวานนัเนาะ เด่กเกามีเพื่อนปะปะเพ่งเด็กกิอยู่ในบ้านเดกแซ่บได้หมักริกอันนั้กินกับอันสมสีนสมนันสมนี่เพื่อมากนอยหรือเปล่ามไกมาใ่เปนไก็ค่อย่างเงี้ยอืมงไงเียยผัดหน่วยเคียวได้เนาะเนี่ยเวเคียวอยู่บ่ปว่้ามันนี่ก็สะหวานเลวก็ได้อืม ไม่บ็ดเหลวพ่อก็เอาของเขามาว่านงงาอีกในพรกกาศหว่านเสร็จแต่ต้นนี้มันก,ก็ยังพอแห้งพักบัวตี่วนแกกนได้ดมาตีส่ยางมา้เอาขุ่นมามาห้ยห้ยหยถับอีกเนาะเอามาจังแกปอกเข้าใสา,าย,ยางห้ามือก็มันหลงหิน ยำแหลกยำแหลกมันก็หดจังเลยเลยว่ามานี่ก็สิสิคักแหยำแหลกเฮาพอได้กินนะนเดมิกิเนาะอือโอยําก็กินบ่คําบ่คายนี่ปานใดน้ําก็บ่ยากานี่ต่อมันนี่ละบ่ได้หาน้ําแี่ตองาหาอีกนะว่าียายอ เมื <c ười> <c ười> ่อพ่อได้ขายดอกพวกนั้นมาเพิ่นเก็บให้พิ่นี่มาเพิ่นเก็บให้อ๋อแม่เฒ่าก็ปีนี่ดปีหานมือชานก็ไปเก็บแม่เฒ่าเพิ่นก็แม่ใหญ่ั่นแหละพี่น้องเอ้ยให้คนก็สิเห็นเนาะอยู่ช่บาดาวช่บ่เข็ม เอาดาวบันนาบันนาติดเฮาเด้มานอนคืนเลยปวเพื่อนนอนติดเฮาวลาีติดมาแต่ใะติดมาเดือนลูกนะครับน่อ ด้วยนี่กระเพิ่นก็เป็นลูกไม่ใหญ่ชฉลี่ยแล้วลูกสาวเพิ่นลูกสาวผู้ที่ผู้กลางบออจุ่นอยเน่อนวานตนนั้นัน่นัะออนไ พุดมามุนอเชียมจะมันบกเขากับเป็ดนั่นนะพัซีกวางไนไอืหวานเป็นผ่านไผ่ผ่านมันเด้อพักกาดกวานชนเบื้องนั่นแล้วก็พักซี่กวานทั้งกลางบอ ตอนเขาปลอมก็มา่วานทั้งขอบพี่มันนัยหน่อยหวานบางๆก็คือถี่นะเจ้าเนี่ยเหี้ยหอมเลยปลูกกับเฮ้ยบลกใหญ่ปูนกับบ้างามเลยแต่มันติดเนาะอือแต่มันติดนะปลูกได้แบบน้องพีซิงโง่เหรอเฮ้ยแต่ละปีก็พอได้กินมักเพ็ดน้ำพุ้งนี่แหละพี่น้องเย เดือกกระซื้อเดือกกระเก็บในนี่ปลูกในนี้นตะกี้ก็งามงามเนาะไม่แต่มไม้เราบ,งาบา่งามาบกาักงามนะเอาอันอันอะด,ดิพวกน้ามาบักไม้ทับเนาะมาตโงวิกกันเนาะก็จังอได้นะเลยนะตะกี้ก็พอได้กินอยู่ไหนบ้านน้องนเคียนบ่มาบักโควิดทับ ก็เอาอันยณผุ่นมห้อยอีกบองพักนะฮอยทมมันมันกขึ้นกังามเลยปมือมือวันชุกอ้ยมือวันชุกมือหอกขตมได้เนาะเมืนบอกเออมึงเอาชีนเด้มือวันชุกเนาะ มาสีได bon ้ทางสิ่งได้ทางปลาด้วยอืมัองอื่นมั่ห ah ื้อเนาะไม่หื้อแล้วเขาขาเขาบอกเรยว่าหนึ่งว่ามือวันศุกตอนเช้าอืมขาสิ่งทองดีคือกันว่าพอดีได้ของกินใส่ผ้าขาวเห็ดบุญอล้ว บ่อได้อาหอดอัะนะซ้ำไปอ้าวแต่หาล่อยปานะเอาสินหาล่อยป่าหาล่อยเฮ้ยแสมเผากินในกลุ่มเห่านี่กะหาล่อยก็กินบันได้เลยนะ เออเออปิดปหนาบัดมันขึ้นเลยมันเขากรีบกระยากนะเห็นโบชวนตัวหนาเขาพักเพื่อนกัใกล้ๆกันแหละพี่น้องเพื่อนเพิ่นลังนั่นเนาะเพื่อนเฉพาะมาในกันนี่ก็ห้องน้ำ นี่กระเทียงหน้าค่ะเจ้าเลี้ยใช่ศอกเนาอเว้ยมาเอาไปโอ้เข่าเรางามได้เบาเกียงปีนี่เนาะงาอืองามค่ะแบบแบบอยากแตะกอแบบอยากลุกโจ๊กขึ้นเลยพ่นนั่นเด้บ่ได้ปลูกบบพ่นนะบ่บ่ไว้มันขาดเหยียบหัวขัดว่าปลูกปีละาพ่นเนาะ มี่ก็ย่างพอแห้งนะอืมก็ได้กินแ้งนะพอเ็เจะเต้อหนามันเขาบอกโอ้ยนี่กะ่า็หนาเนาะอืมันน้ฉีว้าฉีดคออีเลยน่าก็ฉีได้ยูดินันนันนะมาใสอันนี้คือเก่าแล้วมาหนิใสหน้าเพื่อนค่ะ ที <entertain> en. uh, ่ขึ้นดีคือพี่ช้งนี่น่นอนขนนี่ทำอ้บักลายหนึ่งนอบี้ยเลือแหละเอามานี่เจ้าคือบรดสอนซองนะกูปนหวานปนกันเลย มันแก่มันแก่แต่กะมาเห็นเจ้าใส่จอี้ยดข้าบุหยังก่อนาะข้าเาบุหิตยังก่อนข้าบุหิยังก่อนหักนานแต่ต่ได้นะปะหอมปล่อยเอเหิงเิงเนานมอากทมมนจะมีกตินออบนี้เห็นแ้แได้ไห โาาววิดประท่าคือเตาแล้วเอาผุนมาเตาใส่หระโมท่าแล้วได้เอาผุ่นมาใส่ สาวกระตุนคุตนะมจาใอยากได้เกาหาเขาตัวมนเลือจุ่มได้ผลผลคออยู่แ่นหาปพี่แหละฮะพูดนี่เนาอเด็นี่แม่วางนี่นี่นวางนี่งกต้นเออนั่นแหละ

โอ้ยบัดข oh, <come! S 1> ึ้นนี่กเกตาพักาไปตีหานจนชเบดเิงทงหวานปละโลมมันกินพอพ่ลูกสิชังเด้เพิ่งเพิ่งเรยังบ่เพเธอหนึ่งเพิงเพิงายังบ่พปนเธอหนึ่งเออนา แมมี me, no. word, book, there ่น่ะโอ๊แคแหมที่อยากกว่าปะมันแก่อันยามกินป่นดอกจั่งกินัก้ต้นาต้นโอ้ยเป็นเบิดหากำสิกิน่สตก็ chăng được thôi mà Thôi nội bà Ừ. Ừ, ừ. thơ dù Dù ăn ngùa Có mấy ai cầm hay Ôi ทำชีกินเบิดเวลาเวลาเบิดพี่ันาคแงงนึา่ะช <ừ. S 2> ่อยมกกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่เนองสบายดีเบิดสุขสุขคน